เดี๋ยวสักครู่จะมีขบวนสามพันหนึ่งเข้าจอดโพรามนะฮะ ตอนนี้ก็มายืนฝั่งนี้แหละ นี่แหละ รอชมกันนะฮะ มาแล้วนะครับสามพันหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มหกแล้ว นี่เป็นรบนนะ เออ นั่นแหละ ก็จอดมาแล้ว ครับ ไปครับ เดินไปตรง นี่แหละ แถวนี้แหละ แล้วที่ผมก็นั่นแหละ ค่อยแวะไปนะ เนี่ยเราฝั่งนี้กัน โห รบนวางอยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวสามพันหนึ่งนะฮะ อืม สองทุ่มเจ็ด มาละ ขอไว้ที่ขยับไปเยอะหน่อยนะ <laughs> ได้ยินเสียงเครื่องมาแล้วนะ มาแล้วครับ แสงไฟ น่าจะเป็นน้าต้อมนะ ผมว่า นู่นนะ เดี๋ยวคนน่าจะเห็นแหละ นู่นแหละ สองทุ่มเจ็ดอยู่นะ สองทุ่มเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มาล่าช้าเล็กเล็กน้อยๆนะครับ มาแล้ว รอดูกันนะฮะ มาได้หมายเลขอะไร ขยับเยอะอีกแล้ว <laughs> Alsthom นะฮะ อ่ะ นั่นแหละ เราบนอบางละ รอฝั่งนี้นะ สี่สองหนึ่งเจ็ด โอ้บชสหนึ่งเจ็ดศูนย์โอ้โห เลขขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ ฮะ นะขบวน อ่ะ ก็มีไมค์เฟนเดอร์อยู่ตรงนู้นนะ ครับ <laughs> ออกแล้วครับ ขบวนสามห้าหนึ่งนะฮะ เออ ไปแล้วนะฮะ บชสสี่หนึ่งสี่นะฮะ บชสสี่หนึ่งสาม นี่บชสสามหนึ่งสี่นะฮะ ในตู้ไม้สักบชสหนึ่งหนึ่งสองเก้าโอ้หลักร้อยแล้วบชสหนึ่งหนึ่งห้าหกครับ จบท้ายนะฮะ หกตู้ฮะพบกันใหม่ครับ